หลวงพ่อคำผาย แห่งวัดท้ายหมู่บ้าน เป็นผู้มีวิชาแก่กล้า ท่านตั้งใจจะสวดมนต์เรียกกระสือมาให้เห็นกับตา คืนนั้น พระรูปเดียวอยู่กลางศาลา จุดเทียนเรียงราย สวดมนต์บทอาคมสกัดผี เสียงสวดมนต์เบาๆ ผสมเสียงลม แต่แล้วเทียนทุกเล่มดับพรึบ เหลือเพียงแสงจากหัวผู้หญิงลอยอยู่ตรงหน้า ไส้ยาวหยดเลือดหยดลงพื้นศาลา หลวงพ่อกล่าวเสียงเยือกเย็น สายทอง เจ้ามาเพราะกรรมหรือเพราะหิว เสียงหัวเราะแผ่ว หนู หิวค่ะหลวงพ่อ หนูไม่อยากเป็นแบบนี้ แต่หนูออกไม่ได้ แต่แล้วเสียงสวดเร่งจังหวะขึ้น แสงไฟแดงเริ่มสั่น หัวกระสือร้องโหยหวนก่อนหายวับไปกับลม รุ่งเช้า หลวงพ่อเจอร่างของหญิงสาวนอนหมดสติหลังวัด ใช่ สายทอง เธอฟื้นขึ้น แต่จำอะไรไม่ได้ ทุกคืนหลังจากนั้น หลวงพ่อให้เธออยู่ในกุฏิเล็ก ผูกตะกรุดไว้รอบตัว แต่ในคืนเดือนมืด ตะกรุดขาด เธอหายไปอีกครั้ง